โอ้โหพี่น้องมาแล้วนี่ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห มันมาเป็นฝูงมันเฝ้ากันฮะนะ ดูแลลูกนะเนี่ย ลูกเริ่ม วิ่งได้แล้วนะมันก็จะ มีเรียกว่าทีมงานฮะไม่ใช่เฉพาะ ตัวพ่อตัวแม่ฮะก็จะมีทีมงานโอ้โหนั่นฮะมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมา เพียบเลย ดุฮะดุมากแฟบนี่
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
อ่ะนี่ฮะพี่น้อง เอาหลังเลิกงานก็จะแวะมาเยี่ยมรังเจ้าแต้แวดฮะน้าเล็กยังไม่ได้ไปดูเลย เดี๋ยวดูก่อนว่า มันฟัก หมดหรือยัง นะ อุ้ย ได้ยินเสียงลูกเขาร้อง เนี่ย คือมันเสียงดังเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบฮะเหมือนลูกไก่นะ เดี๋ยวน้าเล็กไปดูว่า รังของเขาตอนนี้ ฟักหรือยังตัวสุดท้ายนะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เฮ้ย นี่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  ว้าวเฮ้ยครบแล้วทุกตัวแล้วพี่น้องนี่นี่นี่เขาเหลืออยู่สองตัวเนี่ย เนี่ยฮะ เหลืออยู่สองตัวน่ารักน่ารักเอ้ย เจ๋งเลยเรา อุ้ยแม่เขาก็บินเฉียวหัวนะเล็กอืม เออนั่นฮะนะ ไม่เป็นไรเราแค่มาชื่นชมเฉยๆนะ นี่ฮะ นี่ เนี่ยก็ ตัวพี่ อยู่ฝั่งโน้นนะแห้งกว่านะ ก็ฟักตั้งแต่ เช้าเลยนะ อีกตัวหนึ่งก็ประมาณนะจะเที่ยงเที่ยงฮะเด็กหน่อยเขาก็สามารถ วิ่งได้แล้วนะ สุดยอดเลยนะ ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ เราได้เห็นไข่เขาตั้งแต่ครั้งแรกนะ เราก็ แวะพามาดูมาชมเรื่อยๆนะจนในที่สุดเขาฟักออกทุกตัวแล้วนะ หลังจาก คืนนี้ เขาก็จะย้ายไปหาที่หลบซ่อนนะอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวเขาจะย้ายไปหาที่หลบซ่อน แล้วก็นอนอีกที่หนึ่ง นอนตามซุกตาม อ่า ใต้พงหญ้าต่างๆนะพงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแถวอย่างเงี้ยนะ นี่แหละ ความน่ารักของธรรมชาติ แล้วพรุ่งนี้เขาวิ่งหากินได้แน่นอนนะ เนี่ยวิ่งเก่งนะเนี่ยถ้าถ้าเราไป กระตุ้นอะไรสักหน่อยเนี่ยวิ่งได้แล้วเนี่ย เออ ก็ถือว่าโชคดีเขาไปเป็นคู่นะ เนี่ยไปเป็นคู่ คู่หนึ่งคู่สองตัวหนึ่งตัวสองคือพี่ใหญ่พี่รอง นะ เขาไปด้วยกันแล้ว เหลือน้องสามน้องสี่อยู่ด้วยกันเนี่ย โอ้โหเรามีความสุขฮะได้อยู่ธรรมชาติแบบนี้ได้เห็นธรรมชาติแบบนี้ มีความสุข นะ อย่าลืมฮะ พวกนกพวกนี้เป็น สัตว์คุ้มครองนะเป็นสัตว์ที่เขาอนุรักษ์ ก็ช่วยกันคุ้มครองไว้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสัตว์คุ้มครองหรอกเป็นนกเป็นอะไรที่มันตัวเล็กๆที่เรา ไปกินแล้วมันก็ไม่ได้คุ้มอ่ะนะ แค่ ไป ย่างไปเผาไอ้ตัวเท่านิ้วมือเนี่ยมันก็ไม่ได้คุ้มไม่ได้อร่อยอะไรนักหนาหาอย่างอื่นที่เป็นอาหารเรากินดีกว่านะพวกนี้ก็ปล่อยให้เขาอยู่ธรรมชาตินะช่วยดูแลเรื่องของ ระบบนิเวศของเรานะ มันไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนอาจจะแค่มีเสียงดังแค่นั้นเองก็เรื่องปกตินะ อ่ะนั่นเลยก็ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งก็คือพวกนี้เป็นสัตว์คุ้มครองนะสัตว์ป่าคุ้มครอง ก็ ถ้าใครไป ทำร้ายค้าขายเอาไปกินนะไปเลี้ยง โดนฮะ โทษ ปรับ สี่หมื่น บาทนะ หรือว่าจำคุกสี่ปีหรือทั้งจำทั้งปรับนะ แต่ถ้าใครคิดอยากจะเลี้ยง สัตว์พวกนี้ต้องขออนุญาตกรมอุทยานนะ ต้องขออนุญาตเป็นเรื่องเป็นราวถึงจะเลี้ยงได้นะ อ่ะโอ้ยแม่เขาบินโฉบไปโฉบมาฮะนะไปละอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับ